ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Ajex Gamer นะครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคนะครับการหาเงินนะครับแบบ ฟรีๆมาบอกนะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับ เราก็จะไม่ขาดทุนเลยนะครับ แต่ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องมีเงินก่อนนะครับเงินของเราก็ต้องมี พอประมาณนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ เอ็ม ประมาณนี้นะครับ สามสิบ เอ็ม ก็สามารถ หาเหรียญหาเงินเพิ่มได้แบบ ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงดันนะครับ วิธีการนะครับง่ายๆเลยนะครับให้เรามาทำการ ซื้อของนะครับ ซื้ออะไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้ามานะครับ ให้เราไปที่ อัปเกรดนะครับ อัปเกรด item นะ แล้วก็ให้ไปที่คอนะครับ แล้วก็ไปที่อัปเกรดคอนะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราคลิกตกลงไปนะครับ เราจะมาดูหินอัปเกรดคอนะครับ ว่าแต่ละหินราคาเท่าไหร่นะครับ สมมุติตอนนี้นะครับราคาของหินอัปเกรดคอโลนะครับ มันอยู่ที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับอ่า สองแสนเจ็ดหมื่น สามแสนครับอ่า สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนเก้าหมื่น นะครับ สามแสน อะไรประมาณนี้นะครับ และหินต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของหินมีเดียมนะครับนะ มีเดียมนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่น นะครับนะ สองแสนเก้าหมื่น นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ high นะครับ หิน high นะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับนะซึ่งผมบอกไว้เลยว่าราคาหินพวกนี้นะครับมันไม่แน่นอนนะมีขึ้นมีลงนะครับอ่าเหมือนหุ้นเหมือนเหรียญคริปโตเรานี่แหละนะครับนะ จากนั้นนะครับนะให้เรามาทำการซื้อหินพวกนี้เก็บไว้นะครับถามว่าเก็บไว้นานไหมนะครับก็ไม่นานนะครับใช้เวลาแค่ อ่าผมให้เวลาเต็มที่เลยนะครับประมาณหนึ่งวันนะครับอ่า ช่วงเวลานะครับสำหรับการซื้อหินนะครับมันก็จะมีช่วงเวลาของมันอยู่นะครับก็จะประมาณตอน อ่า เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าไปจนถึงประมาณห้าโมงเช้านะครับอ่าราคาหินมันจะร่วงมากนะครับตอนนี้ราคาหินมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับอ่าสำหรับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มนะครับอ่า เวลานี้หินเริ่มขึ้นราคามาอีกแล้วนะครับอ่า เราซื้อไว้ตอนช่วงประมาณ เก้าโมง สิบโมงนะครับ ราคาหินจะอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ หรือว่า สองแสน สองแสนหนึ่ง นะครับ อ่า สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น นะครับ ราคาจะประมาณนั้นแหละนะครับ อ่า ราคามันจะต่ำมากนะครับ แล้วถ้าเราซื้อไว้เนี่ยนะครับ ถามว่าเราต้องขายที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมเคยซื้อมานะครับ สองแสน สองแสนสอง นะครับ สองแสนสาม นะ ซื้อมาราคาประมาณนั้นผมเอาไปขายที่ราคา สี่แสน นะครับ อ่า ถามว่าราคา สี่แสน มันมีคนซื้อเหรอ มันมีนะครับ สำหรับราคาหิน อ่า อัปเกรดคอโลนะครับ สี่แสน มีคนซื้อนะครับ อ่า ถ้าไม่มี ไม่ ถ้าไม่มีคนซื้อไม่มีคนตั้งขายนะครับ อ่า นี่นะครับ สี่แสน ก็ยังมีคนซื้อนะครับ แล้วก็ ห้าแสน นะครับ ก็ยังมีเลยนะครับ อ่า หินนี้นะครับ มีคนซื้อแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูของผมนะครับ นี่นะครับของผมวันนี้ผมตั้งขายไว้ที่ สี่แสน นะ หนึ่งร้อยเม็ดนะครับ อ่า ที่ผมได้ทำการซื้อมานะครับ ตอนช่วงเมื่อเช้านะครับ อ่า เมื่อเช้าเลยที่ผมตั้งขายไว้นะครับ ส่วนหินมีเดียมนะครับ หินมีเดียม หินไฮพวกนี้นะครับ ก็สามารถ อ่า เก็งกำไรได้เหมือนกันนะครับ อ่า ซื้อมาไว้เก็งกำไรได้หมดเลยนะครับ ประเภทหินพวกนี้นะ และมันก็จะมีในส่วนของหิน อ่า ไม่ใช่หินดิ ของอื่นๆนะครับ อ่า ที่มันใช้ในการตีบวกนะครับ พวกนี้นะครับ ใช้ในการตีบวก ใช้ในการคราฟนะครับ มันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของ อ่า ที่ผมวางขายไปบ้างนะครับ นี่นะครับ อัปเกรดคอโลนะครับ ก็อยู่ที่ สี่แสน นะ ผมลงขายไป หนึ่งร้อย เม็ดนะ อ่า ขายไป หนึ่งร้อย เม็ด แล้วถามว่าเงินผมหายไปไหนหมดนะครับ อ่ะ ผมก็เอาไปซื้อชงซื้อชุดมาเนี่ยนะครับ ชุดพวกนี้นะครับ ถามว่าขายต่อได้ไหม ขายได้นะครับ ชุดพวกนี้ก็สามารถขายได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เอ็ม นะครับ หรือว่าขายแพงๆหน่อยก็ สี่สิบ เอ็ม ก็สามารถขายได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ อ่า คลังของผมบ้างนะครับ อ่า มาเปิดคลังส่วนตัวนะครับ ถามว่ามีแค่นั้นไหมนะครับ หินเหลืองนะครับ หินโล ไม่ใช่นะครับ ผมมีอีกเยอะนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ทั้งหินส้ม หินเหลืองนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เหลือเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมไปกวาดซื้อมาเมื่อเช้านี้นะครับ อ่า สำหรับราคา สองแสนห้าหมื่น นะ ราคา สองแสนห้าหมื่น ผมก็มาตั้งขาย สี่แสน นะครับ มันก็จะมีกำไรอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันนะครับ ผมไม่ได้ทำการเล่นเกม ผมไม่ได้เล่นเกมนะ ช่วงกลางวันผมทำงานนะครับ พอผมทำงานเนี่ย ผมก็ไม่ได้ลงดัน ผมก็ไม่มี อ่า ไม่ได้รับในส่วนของหินนะครับ อ่า ไม่ได้ลงดันก็ไม่ได้หินนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการนี้นะครับ อ่า สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากใช้วิธีการนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ อ่า มันก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับทริคนี้นะครับอ่าสำหรับทริคการ อ่าเขาเรียกอะไร เรียกจะเรียกว่าฟอกเงินก็ได้นะครับอ่าฟอกเงินนะครับอ่าก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะหาวิธีการหาเงินนะครับ มาฝากทุกคนกันอีกนะครับสำหรับผมนะครับบอกไว้เลยว่าผมสายฟรีนะครับ ไม่ได้เติมเงินนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของการอ่า แต่งตัวของผมนะครับ ขนาดการแต่งตัวของผมยังกากๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ การแต่งตัวของผมนะครับยังไม่เท่าไหร่เลยนะฮะ เพราะว่าผมก็ต้องยัง อ่าขาดของอีกเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเก็บเงินอยู่นะ เพราะว่าผมเล่นฟรีนะครับ ของแค่นี้นะครับก็สามารถพาเราไปถึงดัน ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ได้สบายแล้วนะครับอ่าสำหรับของผมแค่นี้นะ ไป ร้อยยี่สิบ ได้นะครับ ร้อยสามสิบ ได้นะ ของแค่นี้นะครับ อ่า มันยังต้องเพิ่มของอีกเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าผมจะมาทำการอัปเดตวิธีการหาของฟรี ให้ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับทุกคน